Three four เวลาที่ล่วงเลยนั้นทำให้คนเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่งในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำ แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป ที่แม้ จะต้องรอ ไม่รู้ว่านานเพียงใดเกิดจะไม่ท้อ เพียงมีเธอก็พร้อมสู้ต่อไป ทางจะไกลแค่ไหนก็อดทน เพื่อให้ถึงในวันหนึ่งที่มันเป็นของเรา ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปถ้ารักกันจริง ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำ แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป ฉันรักเธออย่างไรก็รักไม่เปลี่ยนใจเลย จะหยุดใจลงอายที่เธอคนเดียว จนตาย
โอเคแหละแต่คอพี่ยังไม่คล่องคอร์ด พอนะ โอเคเลยพอพอเทนร้องใส่นี่มันมีอารมณ์มากกว่าร้องปกติพี่ว่า
อืมเพราะว่ามันจะได้ feel ดนตรีสดมากกว่าด้วย
อ่า เนี่ยเนี่ยรู้สึกร้องร้องเพราะดีมากเลย
ใช่พี่
แต่พี่ยังไม่คล่องคอร์ดดีมันยังได้หมดขอร้องให้ช้าด้วย
ได้เลยพี่
ที่ล่วงเลย เวลาที่ล่วงเลยนั้นทำให้คนเปลี่ยนไป สิ่ง
เดี๋ยวนะ